คลิปต่อไปนี้นะครับจะพูดไปเรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องของ การทำแท้งนะฮะซึ่งมันมีประเด็นเยอะแยะนะครับพอดีว่าลูกศิษย์ถามมา ก็ต้องบอกว่าขอให้ใช้วิจารณญาณนะครับ เรื่องของการทำแท้งเนี่ยจะไม่พูดอะไรที่มัน ไม่จำเป็นแล้วกันนะครับถ้าอยากแต่ผมอยากจะ ให้ลูกศิษย์เนี่ยนำไปฝากกับคนที่ที่อยู่บางทีก็อยู่ต่างจังหวัดแล้วเขาไม่เคยฟังเรื่องพวกนี้นะครับผมก็จะขอผมก็จะทำคลิปให้ก็ขอเรียนว่าการทำแท้งเนี่ยเป็นกรรมที่ หนัก โดหนักมากๆโดยที่ผลของการทำแท้งเนี่ยจะส่งผลให้ว่าถ้าสมมติเริ่มถ้าสมมติทำแท้งไปแล้วเนี่ยครับประมาณสักไม่เกินสามเดือนนะชีวิตจะเริ่มเป็นหนี้ นะฮะคือดอกใหญ่เลยนะครับจำไว้เลยว่าชีวิตจะเริ่มเป็นหนี้นะครับ อันนี้มาเรื่องการเงินพังหมด อันเรื่องคือไม่ว่าคุณจะมีปัญหาคุณจะเจริญยังไงถ้าคุณติดกรรมทำแท้งเนี่ยมันจะมีปัญหาเสียบเข้ามาที่เป็นปัญหาใหญ่ทั้งสิ้นนะครับ คนที่ไม่ค่อยมีเงินก็จะโดนเรื่องการเงินเนี่ยหนักกระหน่ำซ้ำไปอีกจนเรียกว่าแทบแทบแทบฆ่าตัวตายเอางั้นแล้วกันนะครับ เรื่องต่อไปปัญหาต่อไปที่ต้องเจอ ผลแห่งกรรมนี้คือทำอะไรก็จะไม่สำเร็จเลย จะเป็นอะไรที่ ทำแล้วก็ไม่สุด เหนื่อยยากทำมาหากินยากนะครับ เปิดร้านก็เจ๊งทำอะไรก็พังไปหมดไม่ ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับเคยมีคนมาถามบอกว่า จะ ถามจันนนท์นะครับไม่ได้ถามผมบอกว่า ทำไมบริษัทของเขาเนี่ยไม่ดูไม่มันมีปัญหามันไปไม่สุดเลย จันนนท์บอกว่า คือจันนนท์บอกอืม คือจันนนท์เรียกหาใบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร รายชื่อกรรมการอะใบจดทะเบียนนะฮะกรรมการจัดตั้งบริษัทเนี่ย จันนนท์ก็ชี้ไปคนนี้ คนนี้คนที่สองหรือคนที่สามผมจำไม่ได้คนนี้ ติดกรรมทำแท้ง คนอื่นดีหมดหรือคนนี้คนเดียวเขามีชื่อเป็นกรรมการเพราะนั้น บริษัทไปไม่สุดครับ นี่มันมันพากันล่วงนะครับ แล้วก็กรรมทำแท้งเนี่ยทำให้เกิด ป่วยอาการป่วยนะครับแล้วก็ทำให้ คนเนี่ย รอบข้างไม่ ยอมรับนะฮะทั้งที่เขาไม่ได้บอกว่าเขาทำแท้งแต่ว่าผลกรรมเนี่ยมันทำให้ทุกคนปฏิเสธจะจะไปสมัครงานก็ มักจะมีปัญหาไม่ค่อยได้นะครับคือมันพังไปหมดทั้งชีวิต นะซึ่งตรงนี้ อ่านี่คือผลเสียครับ อ่าถ้าถามว่าจะแก้ยังไงกรรมแก้ไม่ได้นะครับกรรมแก้ไม่ได้ ถ้าคุณจะทำคุณต้องปฏิบัติธรรมอย่างเดียวเพื่อทำบุญหนีบาปจำไว้นะครับ ไม่มี อย่าไปฟัง ประเภทที่มีคนมาอยู่ทักบอกว่าโอ๊ยมีเด็กตามคุณห้ามเลยนะที่จะไปฟังอะไรแบบนี้ ว่าคนที่ไม่ได้ทำแท้งมาเนี่ยแล้วก็ไปเจอหมอดูร่างทรงอะไรต่างๆแล้วบอกว่า แล้วเขาจะบี้เขาจะเอาเงินคุณอ่ะเขาบอกว่าทำคุณทำแท้งมาหรือเปล่าคุณไม่มีส่วนในการทำแท้งไหม นั้นตรงนี้เนี่ยคุณอย่าไปฟัง แล้วก็ มาศึกษาธรรมะและปฏิบัตินะครับสำหรับคนที่ เคยทำไปแล้วนะแล้วก็ผมแนะนำว่า ให้ทำบุญส่งให้ลูกให้เขาให้เด็กโดยต้องตั้งชื่อนะฮะ ทำบุญแต่ผมจะไม่พูดอะไรมากว่าต้องทำบุญด้วยอะไรบ้างแต่คุณมาปฏิบัติซะแล้วถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นให้คุณมาเรียนแล้วผมกับอาจารย์นนท์จะบอกให้ว่าจะต้องทำอย่างไรเพราะว่ามันจะต้องดูว่ามันมีปัญหา คือมันมันต้องพิจารณาโดยอาจารย์นนท์ก็จะพิจารณาเองนะครับบอกแล้วนะแก้กรรมไม่ได้ เพราะว่าการพูดอะไรบางอย่างมันมีผลเสียสำหรับคนที่พูดอย่างผมกับอาจารย์นนท์มันมีผลเสียผมถึงไม่พูดไงในคลิปนี้พูดไปแล้วเดี๋ยวมันมีปัญหาเข้าตัวผม นะดังนั้นกรรมมันมีจริงเด็กเกิดมาไม่ได้ไม่ได้มีความผิดอะไรเลยอันนี้บาปหนักมากเพราะว่าเขาไม่ได้มีความผิดเราก็ฆ่าเขาแล้ว ในส่วนอื่นก็คือยังไงก็แล้วแต่ คุณต้องทำบุญหนีกรรมนะครับโดยที่คุณต้องสมาทานรักษาศีลตลอดและต้องทำบุญใหญ่ๆแล้วอุทิศบุญให้เขาแล้ว ประมาณนี้เบื้องต้น นะครับเอาเอาเอาแค่นี้ก่อนนะครับ